ทำไมตี๋เขาร้องไห้ฟูมฟาย แล้วก็นึกว่าแฟนเขาเนี่ยนอกใจหรือว่ายังไง
เออ
พอล่าสุดนะฮะมาเล่ามาพูดมาไล่เรียงไทม์ไลน์ไม่ใช่เรื่องของแฟนนอกใจนะเป็นเรื่องของตี๋ไม่ move on นะฮะเรื่องราวเป็นไงฮะจ๊ะจ๋า
ก็คือตี๋เนี่ยเขามีแฟนนะคะ ชื่อน้องปาล์มใช่ไหมทีนี้ตอนคบกันเราก็ไม่รู้หรอกเรื่องเป็นยังไง
ค่ะ
แต่เขาก็เลิกกันไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้น้องปาล์มเนี่ยหลังจากเลิกกับตี๋เนี่ยก็คือไทม์ไลน์ก็คือช่วงประมาณกลางปี
คือตอนเลิกกันเนี่ยต้องเล่าอย่างนี้ตอนเลิกกันน่ะตี๋เองเนี่ยไม่ค่อยได้โทรศัพท์ไปหาน้องปาล์มแล้วก็ไม่รับสายด้วยเพราะอยากจะบอกว่า
ไม่สนใจอะไรอย่างนี้ เออ
เขาเรียกว่าผู้ชายเนาะเขาก็ใช้ไว้เชิงหน่อยนึงก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
น้องปาล์มโทรมาฉันไม่รับ โทรมาฉันก็ยังไม่รับอีกแข็งใจไว้
ไม่เคลียร์ไม่อะไร
กะว่าเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็กลับมาสรุป
เออ ปาล์มก็มีคนมาจีบแล้วปาล์มก็เลยเปิดใจตอนนี้ปาล์มไม่ได้เปิดใจอย่างเดียวเปิดตัวด้วย
ก็เลยกลายเป็นช็อกเลยค่ะคราวนี้
ตี๋ร้อง
ตี๋ก็เลยกลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะคราวนี้เครียดเลยทำยังไงล่ะ
ตี๋ร้องไห้
ปล่อยโฮเลย
ปาล์มเอมิกาบอกว่าพี่ตี๋ พี่เพิ่งเสียใจเหรอ โอ้โห
เลิกกันไป5 เดือนแล้วมั้ง5 เดือนนะเธอเลิกกันไปนานแล้วนะ
เอ็นดูอ่ะเอ็นดูคือปาล์มเนี่ยไม่ได้เสียใจแล้วตอนนี้เพราะว่าเคยเสียใจหนักมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยปาล์มรักษาหัวใจตัวเอง ต้องบอกว่าสตรองนะจนวันนี้ปาล์มฟื้นขึ้นมาได้ปาล์มรู้สึกปาล์มโอเคละ ปาล์มก็เลยเปิดเป็นการให้เกียรติคนที่ปาล์มคบอยู่ตอนนี้แล้วตี๋ร้องไห้ทำไม
ค่ะ อืม
ตี๋เสียใจ อะไร เนี่ย ขอโทษน้องปาล์มและทุกคนที่ทำให้เข้าใจน้องปาล์มผิดเนี่ย
ตอนที่ตี๋ร้องไห้คนเข้าใจว่าปาล์มคบซ้อนไง
ใช่ เพราะว่าจาก
แต่พอไล่เรียงไทม์ไลน์ปุ๊บอ๋อเลิกกันแล้ว5 เดือนแล้วปาล์มก็เยียวยาหัวใจตัวเองจนกระทั่งเปิดใจยอมรับรักครั้งใหม่
ใช่ เออ
แล้วเพิ่งเปิดตัว
ใช่
คราวนี้พอเรื่องมันเป็นประเด็นตี๋เขาเลยมาโพสต์ไงว่าขอโทษน้องปาล์มที่ว่าทำให้คนเข้าใจน้องปาล์มผิด
ใช่ เออ
นะฮะ
ตี๋ต้องมีสตินิดนึงนะ
ยังไงบ้าง
<laughs> ก็คือแบบมันเหมือนแบบทุกอย่างมันดำเนินไปด้วย ของมันปกติอะแล้วพอตี๋อยู่ๆเหมือนกับรู้เพิ่งรู้ตัวช้าเหรอเออเหมือนทำอะไรก็ต้องมาขอโทษตามหลังทำอะไรขอโทษตามหลังอะ
วันหนึ่งเสียใจอ่ะ
รู้ตัวช้าไป
ไม่แต่หนูก็เข้าใจนะเพราะว่าผู้ชายบางทีอ่ะเขาเก็บความรู้สึกไง
อ๋อ
เก็บมากมายเก็บไปเก็บมากลายเป็นว่าฉันช้าไปแล้ว
พอเขาไปจริงๆแล้วเสียใจ
ผู้หญิงไปแล้วจริงๆ
เออแล้วตอนนี้พอคนเข้าใจน้องปาล์มผิดตัวเองก็ต้องมาขอโทษอีก
แต่ก็สงสารตี๋นะ ไม่เคยเห็นผู้ชายร้องไห้เรื่องความรักอ่ะ
เอ็นดูอ่ะเอ็นดูตี๋เพราะตี๋จริง
โอ้เขาร้องเป็นเรื่องเป็นราวเธอเขาร้องปล่อยโฮเลย
ๆคือตี๋เป็นคนน่ารักแล้วเป็นคนจริงๆอ่อนไหวนะที่จ๋าเคยได้ทำงานแล้วเขาเป็นคนแบบเป็นคนตลกน่ารักอ่ะเวลาเขาเสียใจบางทีอาจจะเก็บสะสมไงพอวันนี้เขารู้แล้วจริงๆว่าไปแล้วจริงๆอ่ะมันคือแบบเคว้งอ่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้คิดเอง
อ๋อก็จริงนะเพราะดูตอนเขารักกันเขาก็หวานกันมากนะ
น่ารักแต่นี่ก็นะตี๋ต้องทำใจนะเขาไปแล้วน้องปาล์มก็มีชีวิตของเขาแล้ว
บางครั้งเขาบอกว่าเรื่องเล็กๆนะที่มีทิฐิกันมากมายเนี่ยก็ทำให้คู่รักหลายคู่เลิกกันมามากนักนะฮะ
ใช่
จะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเรามีแฟนเนาะอย่าไปมีทิฐิมาก
ใช่
ทะเลาะกันนะวีนกันได้ครั้งสองครั้งแต่อย่าทิ้งไว้นานไม่งั้นมันจะเป็นแผลในใจแล้วจะกลับมาดียาก
ใช่มันมีคำพูดไม่กี่คำหรอกที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ได้หนึ่งคือขอบคุณสองคือขอโทษ สอง
นี่ทะเลาะกับผัวนะบอกเลิกกันอีกวันนึงดีกันตลอด
โอ้ยอย่าบอกนะรู้ป่ะถ้าพี่บอกเลิกบ่อยๆบ่อยๆวันที่เขาบอกเลิกพี่จริงๆอ่ะพี่จะเสียใจ
ไม่เสียใจเพราะอะไรรู้ป่ะ
กด <coughs> อะไรไม่เลิก
ความฝันของฉันคืออยากมีผัวฝรั่ง
ว้า
แรงไหม
แรงมาก
เผ็ดมัน UNCUT